และวันนี้ก็จะมาให้เห็นนะครับวันหนึ่งวันทำอะไรบ้างคลิปส่งงานครูอย่าดูนะเว้ยอย่าดู
คือ นี่คือที่แรกที่มาคือ <coughs> เหม็นปาก ที่มานี่คือแมคโคร มาส่งคุณแม่ซื้อของไม่ได้รู้เป็นอาหารเป็นของขาย
นี่คือก็ไม่มีอะไรทำก็มานั่ง ก็ซื้อกล่องซูมยี่สิบบาท คือมันไม่ใช่ยี่สิบหรอกมันสิบบาทเลยเอาสองอันแต่ว่าเครื่องแรกเอวปุ๊บ ไม่ออก อันนี้ออกอันนี้ออกแต่เครื่องที่เอาอะไม่ออกเออ
กรีดใส่อันนั้น อันนั้นไม่ออกทั้งที่มีลูกอยู่แล้วก็อันนั้นอันนั้นอีกอันหนึ่งอันที่สอง ก็ไม่ออกอันนี้ อย่าให้มีครั้งที่สาม
คือถึงมันจะเสียแค่ยี่สิบบาทแต่ยี่สิบบาทก็มีค่าปะ ถามเจ้าของเจ้าของอันนี้ก็ไม่ตอบก็ไม่เป็นไรก็เอาอันที่สามถ้ามันไม่ได้อีกก็คงจะ คงจะต่อยกับตู้อ่ะเออบอกเลยแต่ว่ารอบนี้ออกมาได้ได้
ฉันคิดอยู่ในใจว่าไม่อยากได้บาเลริน่าคาปูชิน่า
ได้ไงวะ
นี่ไปซื้อของที่โลตัสแบบของใช้เหมือนเดิม ไม่รู้ไปไหนต่อเหมือนกัน
มีเสียงปลงประกาศกลับมาเห่าแต่แบบยังคือซื้อซูชิมาเออซื้อซูชิมาเว้ย
เดี๋ยวนะฉันไปลงนะ ลงดิ ลูกเคยเล่นบางหมด
ในร้านซูชินี่คือมีประเด็นมากแบบ อ๋อคือเป็นอะไรทำไมไม่มาบริการคือ ไม่รู้ไงว่ามันคืออะไรปกติมันก็จะมีถาดมีอะไรอยู่หน้าร้านแต่นี้ ถาดอยู่ไหนที่คีบอยู่ไหนอะไรอยู่ไหนไม่รู้แล้วก็คือไปยืนเก๊กๆกังๆอยู่หน้าร้านแบบ ก็เกือบนาทีก็ไม่มีใครมาทำอะไรเลยก็ถึงขั้นต้องถามมาถึงขั้นต้องแบบพี่คะนี่ทำยังไงคะพี่ผู้ชายคนนั้นก็ชี้ไปทางนี้ค่ะแบบ คือจานถาดมันก็อยู่คนอยู่หน้าร้านแต่ทำไมอันนี้อยู่ข้างๆวะผมจะเห็นไหมมันจะรู้ไหมล่ะพี่กูไม่รู้แล้วคือมันแบบมันเพิ่งจะสิบโมงไงไม่ไม่ได้หิวเลยมากก็เลยคิดว่าจะเอาแค่แบบคำสองคำก็พอเออก็แบบคนละสองคำกับน้องกินพอหยิบนะคือหยิบแล้วแบบพนักงานก็มองว่าแบบทำไมอีนี่เอาน้อยจังแบบเอาน้อยจังแบบ แล้วก็แบบมองตลอดเลยเหมือนจะขโมยซูชิแล้ววิ่งออกจากร้านเนี่ยนะเออแล้วแบบ ชีก็แบบไอ้ มองมองทำไมเราก็แบบว่าจอดเสร็จละ ไปไว้ไหนวะคือตอนอยู่ตอนนั้นก็อยู่ข้างๆเหมือนกันอยู่ตรงข้างๆร้านอ่ะไม่ได้ด้านหน้าแต่ถึงจะอยู่ข้างๆเราก็มีพี่พนักงานไงก็หยิบยื่นให้พนักงานคนเดิมเมื่อกี้เลยเขาแบบเชิญด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้าคือแล้วก็ชี้ไปตรงหน้าด้านตัวเองก็นึกว่าจะให้ไปอยู่คือต้องเดินจากด้านข้างไปด้านหน้าทั้งที่พี่ก็ยืนตรงนั้นก็ต้องเดินไปด้านหน้า เพื่อยื่นให้ทำไมวะก็เดินไปข้างหน้าแล้วก็อ่ะยื่นก็ยื่นยื่นปุ๊บ จนตรงนู้นค่ะ นู้นไหนอีกอันนี้ก็ไม่ใช่ไปตรงนู้นนู้นไหนอีกอะ ก็คือสรุปคือต้องไปแคชเชียร์และแคชเชียร์มันหลบอีกแล้วอะแคชเชียร์อยู่ทางซ้ายมันไม่เห็นไงแล้วก็แบบพี่คนเมื่อกี้ก็คือไม่บอกให้มันจบไปหรอว่ามันอยู่ตรงนี้นะแคชเชียร์นี่จ่ายตังค์ตรงนี้ ไม่รู้ก็แบบ ก็แบบเออก็แล้วแต่ก็หยิบมาก็มากินก็คือคาดหวังนะว่ามันจะอร่อยก็คิดว่าเออพนักงานพูดแซ่บขนาดนี้ก็คงจะแซ่บเหมือนกันสิ ก็ไม่ได้ขนาดนั้น คือข้าว ข้าวก็แบบ ถ้าพูดแบบไม่อคติพูดจริงนะ ข้าวมันข้าวญี่ปุ่นจริง มันมันไม่ใช่ข้าวไทย มันคือเม็ดกลม โอเค มันถูกปรุงรส แต่ มันแข็งอ่ะ มันแบบ คือก็ก็เห็นว่าว่าเขาทำแบบว่าทำสดๆทำมันก็เช้าเนอะแบบทำสดๆแน่นอน แต่ทำไมนี่มันแข็ง แข็งมาก แข็งแบบอะไรวะ มันก็แบบรสชาติมันมันถูกปรุงแต่ยังไม่ยังไม่ถึง ถูกปรุงแต่ยังไม่อร่อย แล้วพวกแบบ พวกปงพวกปลาน้องซื้อน้องสาวซื้อแซลมอนมาเปื่อยยุ่ย มัน ก็รู้นะมันทำไม่กี่บาททำแล้วสิบที่สิบสิบสามสิบมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่แบบ ก็นึกว่ามันจะดีเห็นแบบวางตัวซะสูงก็นึกว่ามันจะอร่อยก็ไม่ขนาดนั้นปะ แล้วแบบไปซื้ออะไรอะซื้อทูน่งทูน่ามาก็ไม่ขนาดนั้นอีก อันนี้ก็คือกลับบ้านก่อนไปกินข้าวที่บ้านดีกว่าอร่อยกว่า
มากินข้าว เที่ยงกันแถวแถวบ้านค่ะ
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทีร้านอร่อยอร่อยแล้วไม่ถ่ายฟุตเทจมาล่ะอีร้านที่มันเมื่อกี้ถ่ายมาจังเลย แต่ก็อ่ะร้านนั้นที่แถวบ้านอร่อยจริงจำชื่อร้านไม่ได้มีชื่อร้าน ส่วนอันนี้ก็มาธุระของพ่อมีคนมาบริจาคของให้โรงเรียนที่พ่อสอนอยู่แล้วคือของเยอะมาก คือคือให้แบบให้อย่างล้นอะแบบรถก็เอาไม่ไม่พออะ แล้วก็นี่นี่จะเห็นนะคะสภาพเชียงใหม่ตอนนี้น้ำท่วม
นางฟ้าข้างบ้าน
พี่ไม่ต้องมาเที่ยวนะเชียงใหม่ น้ำจะท่วมตายแล้วก็
จะลองสองปี อ๋อแต่คนเยอะอย่าไปคนเดียวเนอะ
ท่วมหมดตรงในเมืองตรงไก่เมืองตรง
อืม
ตายกันหมดแล้ว ก็ถ้ามาก็ระวังตัวกันนะคะ
ไปเถอะ
อันนี้อันนี้เนี่ยลงไปก็คือไม่รอดกู้ภัยก็ไม่ช่วย
ตอนนี้ก็คือกลับมาบ้านก่อน เพราะว่า ก็เอาของมาไว้ด้วย เพราะเป็น ของเต็มรถเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้ำ กลัวน้ำท่วม คืออย่าว่าแต่ตรงน้ำปิง ตรงบ้านตรงนี้ก็คือค่อนข้างจะใกล้กับแม่น้ำ ซึ่งแค่มองตรงแล้วอะ เห็นน้ำแล้วอะ วันหนึ่งหนูไม่มาโรงเรียนก็ครูคะ น้ำท่วม อืมถ้าวันใดวันหนึ่งหายไปมามาโรงเรียนกับน้ำท่วม
ซึ่งค่ะ อันนี้ก็คือ ว่านเห ส่วนเห ก็คืออันตรายขนาดไหนไม่สนอาจจะมีตะเข้อะไรมาไม่สน หาปลาเฮียโอ้นี่คือบิดาของฉันเองค่ะ ไป คือน้ำท่วมจริงแต่ว่าก็ไปหาปลาแต่โอ้ปกติคือได้ด้วยไง อันนี้คือหว่านครั้งแรกคือได้เลยงงมากเกิดอะไรขึ้น แบบ มันได้ยังไงอะคือน้ำมันแบบ ถึงไม่ถึงไม่ถึงตึกเขาด้วยซ้ำ
การกันน่ะ
เนี่ย
ห่างเหิงหายหมดเลยนะ
เออ
เพราะมันพิการเราถึงได้หรือเปล่าวะ
สีดูจ้างดูสีจะได้มุงเบ้ย
อืมนั่นน่ะ ถึงว่ามันพิการพิการไง
แต่ถึงอย่างนั้นก็คือหางเหิงคือไปหมดละ สีก็ซีด
แย่
ดูทรงก็คงพิการที่ป้าบอกคือไม่อร่อย ปล่อยดีกว่า
ต่อให้บ้านติดน้ำหน้าบ้านติดน้ำขนาดนี้ แต่ว่าข้างในบ้าน ดูทีวีอยู่ ค่อนข้างจะชิล น้ำแบบเนี้ยอีกอีกโอ้ <laughs> อีกอีกสองอีกสองเก้าจะเดินถึงบ้าน ก็อยู่ในทีวีโคตรชิวอะ
ก็ได้เป็นปลาซิวปลาสร้อยซึ่ง กินเป็นสิบตัวก็ไม่อิ่มหรอก นี่ก็เป็นป้าๆใหญ่ๆแถวบ้านเขาก็มาดูน้ำกันโอ้
มันก็ดูแบบว่าเป็นอะไรที่แบบตอนมันยังมาไม่ถึงอ่ะมันก็มันคือมันก็สนุกอะเนาะ แต่แบบ คือเราก็ถ้ามันมาเอาเข้าจริงมันก็ ก็เครียด
นายนี่มาบ่นอะไรไม่รู้ปกติก็ไม่ได้บ่นนะอยู่ดีก็ถ่ายฟุตเทจมาถ่ายทำไมอ่ะ
ชอบชอบจริงๆชอบเป็นคนชอบที่ หาปลาอาจจะแบบหว่านแหไม่เป็นหรอกแต่ว่า แต่ว่าตกปลาพอได้อยู่แต่ถ้าให้ตกแบบในบรรยากาศแบบนี้อาจจะยังนะ
ก็คือดูทรงละอาอากาศดีก็คือไปกินข้าวเลยดีกว่าเลยหรอ
ก็ ไปนอกบ้านนะคะสรุป เกาหลังอยู่มัน
อันนี้ร้านนี้ดีมากตอนแรก แอบกลัวมันมันร้อยสี่สิบเก้าหัวละร้อยสี่สิบเก้าอะตลกว่ามันดูน่าน่าน่ากลัวมากเลยอะแต่เด็กร้านดีนะ คือของของโอเคก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ไม่ได้น้อย
ราคามันหัวละไม่ถึงแบบ ไม่ถึงสองร้อยเองมั้งแต่มันอร่อยมากนะ น้ำจิ้มอะ น้ำจิ้มโคตรเด็ด โคตรเด็ดโคตรอร่อยเลย
ชื่อร้านชื่ออะไรวะมันนี่หมูกระทะเออตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังเพราะอะไรเพราะมันมันถูกอะมันถูกเกินแล้วแบบคือดูในรีวิวมันก็มีรีวิวแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นลองชิมก็แบบ น้ำจิ้มเห็นบอกว่าอร่อยเนี่ยลองซิอร่อยจริง น้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมากอร่อยแบบ ต้องมาแต่น้ำจิ้มแดงๆนั่นอาจอาจจะเหมาะสำหรับคนที่กินหวานเลยน้ำจิ้มถั่วไม่รู้ไม่กินเออหมูอะไรก็โอเคซีฟู้ดมีพอประมาณมีกุ้งมีหมึกมีอะไรนิดนึง
อันนี้คือไม่ไม่ได้แบบว่าพูดเวอร์นะคือเป็นคนที่กินรสชาติมันต้องแบบอร่อยจริงถึงจะพูดแต่อันนี้น้ำจิ้มอร่อยนะ อาจจะมันอาจจะหวานสำหรับบางคนก็มีน้ำปลาเขาเขาไม่ซีมีน้ำปลามีแบบ กระเทียมอะไรให้เอาปรุงแล้วแต่แต่เนี่ยคือ คือถ่าย footage แค่สามสองสามอันแล้วเอามาวนเอามา slow เป็นอะไรไม่ถ่ายเยอะๆละอี
ไม่เหี้ย ซื้อของนิดนึง แล้วก็จะกลับบ้าน
นี่มีการ
เสร็จแล้วก็กลับบ้งกลับบ้านไปอาบน้ำนอนเล่นเกมนิดนึงแล้วก็แล้วก็หลับ ไม่ได้ถ่ายหรอกคืออันนี้ก็ยังใช้ footage ซ้ำเลยไปละ